สวัสดีครับ ผมเจมส์ครับ คุณกำลังอยู่กับ Coffee Story Podcast รายการที่จะพาคุณเข้าสู่โลกอันน่าหลงใหลของกาแฟครับ
สวัสดีครับคุณเจมส์
สวัสดีครับ
กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ หลังจากที่ครั้งที่แล้วฟังเรื่อง Staresto ไปเป็นเหมือนกับบทรีวิวที่คุณเจมส์กำลังเห่อของใหม่เรียกป้ายยา
อืม
อันนี้ก็เดี๋ยวเรามา keep on track หลังจากที่เราได้มีโอกาสเล่าเรื่องเกี่ยวกับ ตัวกาแฟเนาะ Single Origin หรือ Blend อะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
ใช่ไหมคราวนี้ก็อยากมาเล่าเรื่องตัว Wheel Flavor Wheel เออ
อืม
Wheel ที่แปลว่ากงล้อนะครับ Flavor ก็แปลว่ากลิ่น
น่ะ
คุณเจมส์เคยได้ยินมาบ้างไหม
อืมไม่อันนี้ไม่ค่อยรู้เลยครับไหนมันเรื่องมันเป็นยังไงอธิบายหน่อย
เออ จริงๆแล้วผมว่าคุณเจมส์อาจจะเคยผ่านตาบ้างเนาะไอตัว Flavor Wheel เนี่ย
อืม
ถ้าเวลาไปซื้อกาแฟแล้วตามถุงเนี่ย มันจะมี Taste Note
อ๋อฮะ
อ่า
เออเออเออผมเริ่มคุ้นๆแล้วที่แบบเขาจะเขียนประมาณว่าอะไรอัลมอนด์ เบอร์รี่
อืม อืม
ช็อกโกแลตอะไรประมาณนี้ใช่ไหม
แบบแปลกๆก็อาจจะมีกลิ่น
อืม
rose jasmine อะไรอย่างเงี้ย
อ่าอ่า
เออ จริงๆแล้วไอ Taste Note เหล่านี้ครับ เรียกได้ว่าเขามีองค์กรองค์กรหนึ่งแล้วกัน
เออ
พยายาม simplify ไอ้พวกกลิ่นหรือรสชาติต่างๆ เนี่ย มาอยู่ในวงล้อหนึ่ง ซึ่งเป็นชาร์ต
อืม
เป็นคล้าย pie chart วงกลมเนี่ยแหละครับ เออเขาชื่อเต็มๆเขาใช้ว่า SCAA Tasters Flavor Wheel
อ่า SCAA นี่เขาเป็นใครมาจากไหนครับทำไมมาทำไอชาร์ตตัวนี้ได้
เออ ไอ เออเออแต่แปลกนะ ไอตัว SCAA นะครับ จริงๆ เขาเป็นสมาคม กาแฟแบบ Specialty Coffee ด้วยนะ ของอเมริกา
อืม อ๋อ
แต่ที่น่าแปลกกว่านั้นอีกก็คืออเมริกาเนี่ยแทบไม่มีแหล่งปลูกเลยนะ
อ้าว
แต่เขาตั้งสมาคมมันทำให้คนรองรับได้ คิดดูดิ
เออ
เออก็อันนี้ก็เป็นเกร็ดนะ
เขาคงไม่มีคนปลูกแต่มีคนกินป่ะมีคนกินเยอะประมาณนึงป่ะ
ใช่ สุดท้ายแล้วถึงไม่มีคนปลูก แต่มีคนกินแล้ววัฒนธรรมเขาพยายามบิวตัวเองขึ้นมา
อืม
ก็ถ้าแนวธุรกิจนิดนึงก็จะกลายเป็นแบบ มันเป็น เรียกได้ว่า แลนด์มาร์คของเขาไปเลยนะ
อืมอืม
เออทำอะไรได้ตังค์เลยอะทั้งนี้ที่ตัวเองแบบไม่ได้มีทรัพยากร
อืม
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจ แต่ก็ดีนะครับ
อืม
เขาก็มีโอกาสในการจัดระเบียบพวกรสชาติพวกกลิ่นอะไรอย่างงี้
อ่าเหมือนอารมณ์เหมือนแบบ ปกติเนี่ย taste note เนี่ยเหมือน roaster ก็เขียนเองใช่ไหม
ใช
คั่วเสร็จปุ๊บบดเองชงกินแล้วก็คิดว่าเออมันมีรสประมาณมีกลิ่นประมาณนี้แล้วก็เขียนไปติดข้างถุง
่ ถูก
แต่ว่า SCAA นี่ก็อารมณ์เหมือนคนมา standardize ว่าเอางี้ก่อนละกันในทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่ารสชาติหรือกลิ่นที่เรารวบรวมมาเนี่ยน่าจะเป็นประมาณนี้
อืม
อืมเพื่อจะได้เป็นมาตรฐานเดียวกันเวลาคนซื้อไปกินแล้วบอกอ๋อมีกลิ่นนี้กลิ่นนี้จะได้ไม่แบบ
ใช่ใช่
คุณจะได้ไม่เขียนแบบแฟนตาซีเกินไปเนาะ
ใช่ครับ เออหรือแบบ จะทำให้คนจินตนาการง่ายขึ้น
อืม
เวลาเรา classify เวลากินอาจจะเริ่มจากพวกอะไรพวกนี้ก่อน โอเค งั้นเดี๋ยวมาเข้าเรื่องเลยดีกว่า
อาครับ
ก็ไอตัว Flavor Wheel เนี่ยครับ จริงๆแล้วมันเหมือนกับวงกลม ซ้อนวงกลม ซ้อนวงกลมไปเรื่อย ก็
อืม
เดี๋ยวไป search กันนะครับเดี๋ยวผมอาจจะแปะเอาไว้ ในตัว description
อืม
ว่าแบบไอ SCAA Tester Flavor Wheel เนี่ยเป็นยังไง
อาครับ
ก็หลักๆเลย วงในก็ได้เป็นแบบอะไรที่แบบเรียกว่า overview สุดๆ วงในเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่า <laughs> เว็บรีวิวนะครับ
อา
หมายถึงวงที่อยู่ข้างในนะ
อืม
คุณเจไม่หาไม่เป็นไรต่อดีกว่า
อา
<laughs>
<chuckles>
ข้างในเนี่ยจริงๆแล้วเขาแบ่งไป2อันก่อน
อืม
อันแรกคือเป็น taste กับ aroma คำว่า taste เนี่ยมันก็คือเราสัมผัสได้อะเป็นเหมือนรสชาติจริงๆ aroma เนี่ยมันเป็นเหมือนกลิ่น เขาแบ่งก่อนว่าเฮ้ยเวลาคุณกินเข้าไปเนี่ย คุณจะได้รสชาติหรือคุณได้กลิ่นมันออกมา
อืม
ต่อมาวิวข้างนอกที่ใหญ่ขึ้นเนี่ยเขาจะแบ่งไอ้รสชาติกับกลิ่นเนี่ยออกเป็น 1 ความหวาน
อ๋อ
2 florals ก็คือกลิ่นดอกไม้
อืม
3 fruity 4 sour หรือแบบ fermented
อืม
5เนี่ย green vegetative
เป็นแบบผักๆเหรอ
6 ใช่ ออกเขียวพืช เนี่ยจะชอบมีคนพูดเขียวว่าพืช
เออ
เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะมาเล่าให้ฟัง
อืม
6เนี่ย others other เนี่ยแย่มาก เดี๋ยวไว้มาเลือกอีกทีหนึ่ง
อา
7 roasted อันนี้ผมว่าคนน่าจะเคยเห็นเยอะ เป็นคั่ว เป็นปิ้ง เป็นย่าง
อา
พบได้ทั่วไปตามร้านกาแฟโบราณและกาแฟคั่วไหม้ทั้งหลาย
เออ
ก็
ไม่รู้ทำไมฮิตจังนะ
ไม่รู้ทำไม ชอบชอบชอบเหลือเกิน
อืมอาจจะเพราะว่าเราแบบกินพวกใส่นมข้นใส่อะไรเยอะอะไรเงี้ยในช่วงหนึ่งใช่ไหมก่อนหน้าเทรนด์สุขภาพอะ
ใช่ ใช่ ผมว่า
กาแฟต้องแบบหวานมัน
เราต้องเข้มๆดิ
เพราะฉะนั้นเพื่อไม่ให้มันกลบต้องเป็นกาแฟคั่วเข้ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยโหเนี่ย
เข้มแล้วกาแฟที่ดีต้องเป็นกาแฟเข้ม
เข้มมากๆกลิ่น smoke
เข้มอีกเข้มอัน จนบางทีคิดว่าไปกินแล้วก็เออพี่อันนี้ไม่เรียกกาแฟเข้มพี่อันนี้เรียกกาแฟไหม้
เออถ้าทางที่ดีนี่คือ
โอ้โหพี่ กดสุดเบอร์เลยนี่หว่ามัน <chuckles> ไม่อั้นเลยอ่ะโอ้โห
จริงๆคือพี่เหมือนเผาถ่านเผาเปลือกไม้ให้ผมกินแล้วอะ
เออ
<laughs> ไม่ไหวไม่ไหวจริงๆอ่า
เนาะแต่หลังๆมาก็ดีขึ้นแล้วนะหลายๆร้านก็เริ่มออมมือมากขึ้นไม่กดสุดละเออ
ใช่ เออไม่ไม่ค่อยแบบ ใจร้ายกับเราจนใจร้าวมากเกินไป
อืม นะ <chuckles>
<laughs> แล้วก็อีก2อันเป็นตัว spice นะครับหรือเป็นลักษณะแบบ เผ็ดอะ เผ็ดเครื่องเทศ
อืม อืม
จริงๆก็แอบดีนะ ถ้ามันเป็นแบบความเผ็ดแบบคล้ายๆพวกอบเชยอะไรเงี้ยนึกออกไหม
อืม
อบเชยมันจะแบบ spice เครื่องเทศขึ้นหน่อยๆแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็คือ
อืมอาๆ
ตัวที่เราฮิตมากเลยคือ nutty โกโก้
เออเอออันนี้ผมเห็นบ่อย
เออ ก็อันนี้คือวิวหลักๆเนาะ เพราะฉะนั้น ไอต่อไปเนี่ยก็จะเริ่มแตกออกเป็นแบบอย่าง floral ก็เป็น floral ทางด้าน black tea หรือ floral แบบ floral จริงๆ อย่าง fruity เนี่ยแบ่งออกเป็นแบบไหนเป็น
อืม
berry เป็น dry fruit other fruit เป็น
อื ม
citrus fruit ก็ ต่อไปก็ได้เยอะมากเลย ไปดูกันเอาเองดีกว่า
อืม
แต่สิ่งที่พยายาม
อืมอันนี้
เนาะ
ผมดูรูปที่แบบคุณแบงค์ส่งมาให้อยู่ก็แบบ
เออ
เออก็ คนกินคนดมก็ช่างกินช่างดมเนาะจริงๆเออ
ใช่ใช่คือ แต่จริงๆมันก็แอบเซอร์ไพรส์นะครับ เพราะว่า
ยิบมากเลยนะ
เออโหเรียกได้ว่ามี40-50กลิ่นอะ ต้องบอกผมมีโอกาสเคยได้ไปลงคอร์สเรียน
เออ
cupping ไว้เดี๋ยวมาเล่าให้ฟังว่า
อ่า
cupping คืออะไร
เรื่องก็เป็นว่าหลักๆก็คือเรื่องของการหัดชิมกาแฟว่างั้น
ใช่ หัด taste กาแฟกลิ่น
กินแล้วก็แบบ perceive รสใช่ไหมว่าเอ๊ะมันเป็นรสชาติแบบไหนมีกลิ่นแบบไหนบ้าง
ใช่ เออเขาแบบเหมือนมี
อืม
แบบมีชุดทดสอบกลิ่นเลยนะครับว่าเฮ้ยคุณกลิ่นนี้คือกลิ่นอะไร คือ ไอ้กลิ่นยางเนี่ยผมดมหมดแล้วโอ้โหมันยางจริงอะเหมือนยางไหม้แบบ
อืม เออ
ถ้าคุณต้องเคยได้กลิ่นยางรถเวลามัน burn เนี่ย มันมีกลิ่นอย่างนั้นจริงๆแย่มากคือถ้าอย่างนั้นเลิกกินเลยนะครับ
อืม อืม
มันเสี่ยงกับคนกินแล้วคนทำมาก เออ ใช่ก็อย่างที่คุณเจมเห็นเนาะไอตัววิวมันก็ดูง่ายนะจริงๆคือดูแล้วเข้าใจได้เลย แต่ที่ยากคือกินเข้าไปแล้วจะทำไงให้รู้ว่ามันอยู่ในวิวไหนเนี่ย
อืม
อันนี้จริงๆอะยากกว่า ยากกว่าเยอะนะ
อืม
แต่ ผมก็เคยสงสัยนะเฮ้ยโหคนพวกนี้มันกิน ได้จริงเหรอโม้ปะเนี่ย
อืมอืม
แต่ตอนนี้ผมว่าผมก็ยังไม่ได้เก่งอะไรนะ แต่เราจะเริ่มรู้ จริงๆนะครับ
อืม
กินเข้าไปจะรู้เลยว่าเฮ้ยความเปรี้ยวเนี่ยมันแบบ เหมือนเบอร์รี่เลยอะ หรือเปรี้ยวแบบนี้คล้ายแบบเฮ้ยสับปะรดว่ะ
อืม
เชอร์รี่อะไรอย่างเงี้ย มันมีนะมันมีจริงๆ แต่ ผมก็ต้องบอกไม่อยากตัดกำลังใจ คือคนที่ทำอะไรพวกนี้ได้ดีเนี่ยคือประสาทรับรสก็ต้องดีเนาะ หรืออย่างหนึ่งที่จะช่วยได้จริงๆคือคุณต้องกินผลไม้แล้วก็พวกผักอะไรเงี้ยเยอะๆโดยที่ไม่ได้แบบแต่งกลิ่นนะ
ใช่ใช่ อืม
แต่เป็นแบบ เอามากินเลยเอาบลูเบอร์รี่มากินเอามากินไม่ใช่ว่าแบบไปกินน้ำผลไม้บลูเบอร์รี่อะไรเงี้ย
เออ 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 ใช่
มันก็จะแบบจับไม่ได้ แต่แค่อยากมาเล่าว่า
อืม
เวลาเราเห็น Taste Note เนี่ยก็ กลับไปดูก็ได้ใน SCAA Taste Flavor Wheel เนี่ย Taster Flavor Wheel เนี่ยว่าแบบ
เอ อ
เฮ้ย มันตรงกับข้างกล่องที่เขียนหรือเปล่า
อืมก็ใช้สิ่งนี้เป็น reference ได้เนอะว่า
ใช่ไอ้ตรงนี้แหละเป็น
อ๋อ
reference ให้คุณได้ระดับดีแต่อย่างที่บอกมันคืออเมริกาเนาะ
เออ
คุณน่ะอาจจะต้องใช้ประสบการณ์ตัวคุณเองก็ได้ เวลามากินร้านกาแฟกินกาแฟ
อืม
คืออย่างอันหนึ่งนี่ทุกคนพร้อมใจกันบอกเลย คือผมเคยไปกินกาแฟแล้วบอกเฮ้ยนี่มันกาแฟกล้วยตาก กล้วยตากอะ
เออ
<laughs> กล้วยตาก
เออเออเออ
เอ้ยแต่ในภาพของคุณมันคืออาจจะแบบเฮ้ยกล้วยตากอะมันกาแฟมันน่าจะห่วยอะไรอย่างเงี้ย แต่จริงๆไม่ใช่นะครับ มันเป็นกลิ่นมันไม่ได้กล้วยตากแบบที่คุณกินขนาดนั้นนะแต่มันคือกล้วยตากที่กลิ่นดีมากๆอะ เป็นกลิ่นกล้วยตากที่ฝรั่งเขานิยามมันคือ
อืม
pineapple อะมันคือสับปะรด แต่ของเรากินมันคือกล้วยตาก
เออ
แต่มันอร่อย หรือแบบกลิ่น ถ้าเจอบางคนเจอเขียวเนี่ย เขียวแบบไหนอะ ก็นึกภาพไม่ออกใช่ไหม เขียวแบบถั่ว
อืม
ฟางหญ้าอะไรเงี้ยแต่เคยกินแล้วแบบนึกออกเลยนี่มันเขียวใบบัวบก
อ่า
นึกออกไหม
อ่าอ่า
อย่างเงี้ยพอเรากินเราก็จะรู้แล้วเฮ้ย เราเจออะไรไปบ้าง ก็เราบอกว่า ถ้าคุณกินกาแฟแบบ ในระดับหนึ่งแล้วอยากสนุกมากขึ้น
อืม
ก็ต้องรู้จัก เนี่ยแหละ Flavor Wheel
ลองตามหาพวกนี้ดูเนอะแบบ
ใช่ มันจะทำให้การกินกาแฟของคุณอะสนุก แล้วก็แบบ เวลาไปคุยมันก็จะออกรสชาติขึ้นขึ้นทุกครั้งที่คุณไปกินกับคนที่เขาแบบกินกาแฟจริงจังกับคุณอะ
อืม
มันก็จะบอกเฮ้ยกาแฟตัวนี้มันเป็นอย่างนี้นะกินอย่างนี้คนคั่วอย่างที่บอกนะคนคั่วต่างกันก็ให้ ตัว Flavor Wheel ที่ต่างกันด้วย อันนี้คือหลักๆเลยผมว่าคนที่ชอบกินกาแฟแบบอเมริกาโน่อย่างผมอะ แล้วชอบเสาะหากาแฟเนี่ย ชอบตรงนี้แหละ
อืม
ชอบที่ได้แบบ ความเซอร์ไพรส์
เออใช่ใช่
จากกลิ่นใหม่ๆ
อืม
จากรสชาติใหม่ๆที่เราไม่เคยเจอมาก่อน แต่มันลงตัวมันทำได้ดี
อืม
มันก็ไม่แปลกใจว่าทำไมแบบ ร้าน specialty coffee มันเกิดขึ้นมามากอะ่ะเพราะเมื่อคนมัน develop รสชาติอะครับ มันก็อยากจะกินอะไรที่แปลกมากขึ้นแล้วกัน
อืม
มันก็เป็นสิ่งที่เราอยากค้นหาแล้วก็เจอพวกนี้ไปเอง
อืม
ก็ ผมว่าเนี่ยแหละ อยากให้รู้ประมาณนี้ก่อน
อืม
แล้วลองไปค้นหาเพิ่ม เนาะ
ครับ
แค่นี้ก็น่าจะทำให้สนุกขึ้นมากขึ้นอ่ะครับคุณเจมส์
แต่ว่าอันนี้ เออเออ อันนี้ผมเสริมนิดนึงสำหรับคนที่อาจจะกินกาแฟนมเป็นหลักแบบผมหรือว่า
อืม
แบบเพิ่งมาเริ่มกินกาแฟอะไรอย่างเงี้ย แล้วแบบเฮ้ยมันโหคุณลองไปเปิดวิวดูตอนนี้โอ้โหนี่มันเยอะขนาดนี้แล้วเวลากินแล้วแบบ หาไม่เจอเฮ้ยอันนี้คุณ ไม่ซีเรียสนะครับจริงๆสุดท้ายคือกินเอาความสุขก่อนนะสำคัญ
อ่า เออ
เออ
ชอบมาก
อันนี้แค่แบบว่าเผื่อว่าคุณแบบ มีความสนใจเนอะอันนี้ก็แบบเป็นรสที่เขาจัด reference ไว้ อันนี้ผมเล่าประสบการณ์ให้ฟังเล่นๆแล้วกัน ครั้งหนึ่งผมเคยไปคุณแบงค์เนี่ยแหละ แล้วเขาก็ไปสั่งกาแฟมาตัวนึง
<chuckles>
ตอนนั้นเป็นอะไรเป็นดริปหรือเป็นอะไรผมจำไม่ค่อยได้แล้ว แต่ว่าที่แน่ๆคือมันไม่ใช่กาแฟนม เออ ซึ่งไอเราก็แบบตั้งแต่แรกแล้วไงแบบมาไม่ใส่นมอ่ะไม่มีหวานๆมันๆแบบที่เราชอบใช่ไหม แล้วก็แบบ แต่ว่าตอนนั้นนะคือเพิ่งมันเป็นร้านแบบ specialty ผมเพิ่งเริ่มแบบใหม่ๆเพิ่งแบบเอาขาจุ่มลงไปนิดๆหน่อยๆเท่านั้นเอง แล้วเขาก็มีเขียน taste note ว่าแบบบลูเบอรี่ ไอ้นี่ก็เขาก็ไปเลยเขาก็ไปแบบ <sniffs> นี่ก็ต้อง slurp อย่างนี้ด้วยวิธีการกินกาแฟ
อ่าเฮ้ยเออเดี๋ยวไว้มาเดี๋ยวไว้มาบอกว่าเป็น slurp อ่ะ
แบบบลูเบอรี่ว่ะเจมไหนลองชิมสิ ผมก็สูดเข้าไปเลยอ่ะไอเราก็กินไปปุ๊บ ไหนบลูเบอรี่เขาวะ เอ้ยบลูเบอรี่จริงๆโอ้ยบลูเบอรี่ชัดมากเลยไอเราก็แบบ มันจมูกเดียวกันหรือเปล่าวะ <laughs> มันกาแฟคนละอันปะวะ แล้วพอกินแบบเริ่มอึก2อึก3เนี่ยมันถึงเริ่มแบบอ๋อไอ้เนี่ยเหรอบลูเบอรี่คือสิ่งที่ผมอยากจะบอกคือบางทีมันไม่ได้ชัดเหมือนแบบไม่ใช่ว่าคุณแบบคุณไปดู taste note เขาเขียนข้างซองแบบ pineapple แล้วคุณแบบกินเข้าไปแล้วแบบคุณต้องเหมือนคุณกินสับปะรดคือมันไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะคุณ
เออ
มันแบบมันบางมัน subtle มันนิดหน่อยเท่านั้นน่ะ
เออเออเออมันอาจจะแบบใช่ใช่
แต่มันมีความงามของมันอยู่อ่ะเพราะงั้นก็คือถ้ากินแล้วไม่รู้สึกก็ไม่ต้องโทษตัวเอง <laughs> ก็ธรรมดา
ใช่ใช่อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งแปลกใจ
เนาะ
ค่อยๆกินไปถ้าชอบผมว่าในที่สุดอะคุณก็ได้พยายามกินแล้วก็
ใช่
ทำให้มัน
อืม
ทำให้มันคือมนุษย์ทุกคนมันพัฒนาได้เอาอย่างงี้ <chuckles> มันอาจจะไม่สุดอะแต่ผมว่าคุณจะสนุกกับการกินกาแฟพวกนี้แน่นอน
ใช่ ใช่ไปลึกเท่าที่คุณอยากไปอ่ะคุณอยากอยู่แค่แบบวงในสุดก็พอเอาแค่ fruity floral
อืม
โกโก้ก็ได้ หรือคุณอยากจะไปถึงขนาดแบบเฮ้ยฉัน
ใช่
ต้องแยกแบบ ราสเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่ไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยก็ แล้วแต่คนอ่ะ เอาเป็นว่าก็ไม่ต้องเสียกำลังใจอันนี้เอาเป็นเล่าเป็นเกร็ดสนุกสนุกเพลินๆเนาะ
ใช่ เนาะผมว่ายังไงสุดท้ายแล้วผมอยากให้ทุกคนกินกาแฟด้วยความสุขนะ
เนี่ย
กินอะไรก็ได้ครับอย่าให้คนมานั่งบอกคุณว่าเฮ้ยคนกินกาแฟดีๆเขาไม่กินกาแฟนมกันหรอก อย่านะ
ก็จริงไหมไม่รู้แต่ว่าก็ผมก็กินกาแฟของผมอย่างนี้ต่อไป
ยังไง เออใช่ยังไงผมตอนเช้าผมก็เลือกกินกาแฟนมเพราะว่าผมอยากอิ่มนมอะ <chuckles> มันก็ยังเป็นความสุขของผมเออก็เอามาฝากเป็นเกร็ดความรู้แล้วกัน
<laughs> <laughs> ได้ไหม
เนาะ
ครับ
เผื่อจะได้แบบ มีความรู้แล้วไปต่อยอด
เนาะ
เออใช่
ถ้าสนใจก็ลองรีเสิร์ชเพิ่มเติมได้
ใช่หรือมีโอกาสแล้วพวกเราจะ research มาเล่าให้ฟังอีกทีก็ได้นะครับ
ได้ครับ
โอเคถ้างั้นวันนี้ก็ประมาณนี้ เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามอยู่นะครับแล้วก็ขอบคุณคุณเจมส์สำหรับวันนี้นะครับ
ครับ ขอบคุณครับแล้ว episode หน้าจะเป็นเรื่องอะไรเดี๋ยวไว้มาติดตามกันฝากติดตามด้วยนะครับกับ Coffee Story ครับสวัสดีครับ